สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับ Level ไฟว์ Channel เราอยู่กับเกม Guardian Tales นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันในด่าน หนึ่งทับสี่ ของ Nightmare ด่านแรกเลยนะ อืม Nightmare World แรกตอนนี้ก็มาถึงตรงทางเข้าซากปรักหักพังละ โอเค เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปลุยกันต่อเลย ช่วงนี้รู้สึกกระเป๋าเต็มค่อนข้างบ่อยนะ เนื่องจากเราไม่มีทองไปทำคอลเลกชันเพิ่มเติมด้วย แต่ก็ไม่เป็นไร ช่างมันเก็บเก็บดองดองไว้ก่อน แต่ตรงนี้มีสี่เหรียญ เข้าไปด้านใน อ่ะ ตรงนั้นมีสอง ตอนนี้มีสองเหรียญนะฮะ
小さな勝利、何の意味もない。
ถัดมาด้านล่าง ก็ <laughs> สองคนนี้ ลองคิดดูสิว่าทำอะไรผิดไว้ ไม่ แบบว่าก็ขอโทษ เมื่อก่อนอยากได้ผู้ชาย ตอนนี้คือแบบผู้ชายตามง้อแล้วว่ะ เย็ดเค เอาเรื่องเกิน
雑魚を相手にする暇はない。
อ่ะ ตรงนี้อีกสองเหรียญ
成仏完了です。
โอ้ตรงนี้ด้านล่างมีสองเหรียญนะฮะ ด้านบนมีไหม ด้านบนมีสองก็กลายเป็นสี่เนาะ
成仏完了です。
ดูเหมือนอันนี้ก็จะ ไม่มีอะไรมากมายเหมือนเดิม อืม แต่น่าจะมีตรง puzzle ตรงนี้แหละ ที่น่าจะมี ใช่ไหม น่าจะมี puzzle ตรงนี้ที่เปิดประตูตรงนี้นะ เดี๋ยวลองเปิดดูก่อน กดตรงนี้เพิ่มหนึ่งอัน สองอัน เอ เดี๋ยวลองดูก่อน อ่า ได้ละได้ละ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ puzzle วันนี้นะ ไม่ได้ยากเท่าไหร่ เข้ามาก็ อืม เก็บคิ้วหนึ่งอันนะคะ แล้วก็เหรียญสองเหรียญก็เป็นอันเสร็จด่านหนึ่งสี่เนาะ ข้ารู้สึกได้ถึงวิญญาณในเกราะของเจ้าไหนๆก็หลุดพ้นมาจากงานพิทักษ์ได้แล้วไปสนุกกันสักหน่อยเถอะ มาเล่นกันตอนนี้เลย โอเค